สวัสดีทุกคนวันนี้ วันนี้เราจะเล่นแมป เอส ซี พี สามศูนย์ศูนย์แปด แต่ตอนนี้ค้าง ไปเลยนะ ค้างหนักเลย หนักแล้ว ก็เราเล่นแบบหนึ่งร้อยคน โอเค อ้าวตอนคืนเหรอ อุ้ย
The store is now closed. Please exit the building.
เราเจอบ้านใครไม่รู้ ถ้าเป็นคนปกติจะสร้างบ้านใช่ไหมหรือว่าเหมือนเรา ถ้าเหมือนเราเราจะชอบไปเข้า บ้านคนอื่นชาวช่อง ข้างในมีคนด้วยเฮ้ยตรงนั้นมีคนด้วย ตรงนั้นก็มีคน เราไปเดี๋ยว จาควันลัน จาจักคิวไลเหรอ ตรงนั้นมีกังด้วย กังกะกะอ๋อเขากำลังสร้างบ้านอยู่ ปึ๊บ โอเค สวัสดีครับ กังกะกะ กังกะกังกะ กังหรือเปล่ากังเกียงเกียงศูนย์เจ็ดแปด มีแต่คนช่างตั้งชื่อแปลกๆของเราอ่านง่ายๆเอง แต่ถ้าเป็นบัญชีเราในที่เราเล่นอยู่ มันก็จะยากมาก F H X X เจ็ดแปด มาของเราก็จะอ่านยากนิดนึง แต่เราไม่สนใจชื่อแล้ว แล้วตรงนั้นมีคนมีคนด้วยเราก็จะขึ้นไป โอเคขึ้น ก่อนจะขึ้นต้องกระโดดด้วย อืม ตรงนี้แล้วก็กระโดดไปอีก อู้ วิธีขึ้นนี่ Amazing สวัสดีครับคุณจักควันคุยไล สวัสดีครับ ผมจะเข้าบ้าน ผมขออยู่บ้านได้ไหมครับ อืม จะได้ ความหิวร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ดิ บ้านนี้ก็สวยดีนะ แต่มันไม่มีของกินเลย งั้นเรากดวิ่ง เอีย เราไปสร้างบ้านเองดีไหม อืม ตกใจหมดเลย อึ๊บ อืม อืม เดี๋ยว เดี๋ยวจะ ทดลองของ ทดลองกับคุณแล้วเนี่ย มีไฟด้วย เดี๋ยวเราจะสร้างบ้าน แถวแถว เราไม่ต้อง เราไม่ต้องกดในเกมหรอก เรากดในชีวิตจริงก็ได้นะ สวัสดีครับ หืม สวัสดีครับ เราไม่รู้ว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่แต่ ไม่ใช่วันที่เท่าไหร่หรือวันนี้วันอะไรแต่เราจะลองดูว่า อืม เราจะลองดูว่า ดูใกล้ๆว่ามันคือ จริงๆเรารู้มันคือตัวอะไรแต่มันไม่เดินเลย อุ้ย โอ้วันนี้วันศุกร์ เราไปดูเดี๋ยว เราเห็นใน TikTok อยู่ว่า ถ้าเราเจอพนักงานในนี้ให้เอาอะไรสักอย่างมาครอบตัวมันแล้วมันจะบินบินไปเลย เราสร้างบ้านตรงนี้ดีไหม ก็ดีนะ ตรงนี้ของกินด้วยไม่ของกิน ระวังตรงนี้ มา ระวังตรงนี้เดี๋ยว อืม เราหิวแล้วเราขอกินก่อน ไม่ใช่กินเราจะเก็บก่อน เก็บไปเรื่อยๆจนกว่าจะเหลือประมาณ ประมาณหกสิบอะหกสิบค่อยกิน อันนี้คืออ๋อโอเคถังขยะนะมองไม่เห็น เราจะลอง ไปยุ่งชาวบ้านชาวช่องเขาเดี๋ยว เราจะเอาตู้อะไรพวกนี้มาบังเหมือนทำเป็นประตู ของเราก็จะสไตล์สบายๆพวกเราเห็นอะไรที่ไหนที่มันกว้างๆใหญ่ๆมีพื้นที่เราก็จะเอา หมุนหน่อยครับหมุน ตรงนี้แล้วกันทำสูงๆด้วยเพราะมันฉลาด แต่เราอยากทำแบบนี้มากกว่า คนในคลิปบอกว่าจะเรื่องก็เรื่องของ คุณ เราพูดไม่ได้นะครับเดี๋ยวติดเหลืองแต่ไม่รู้จะพูดได้จริงก็บอก What the ระวังตรงนี้เดี๋ยวเผื่อมันมืดแล้วมองไม่เห็นตรงนี้ ตรงนี้เหรอ เดี๋ยวค่อยเปิด เรารู้เราฉลาดเราเคยเล่นเกมนี้มาก่อน I played this game before เราเพราะว่า เราเราเล่นเกมนี้บ่อยแต่ตอนนี้เราต้องรีบจัดของแล้วก่อนที่มันจะเวลาหมด โอเคแล้วเราก็มันมีบันไดให้ไปข้างบนด้วย อู้ก็ดีนะ โอเค เราต้อง อืม เกลื่อนหมดเลยอะ เราโมเดลอันนี้ด้วยเลยอะ วางไว้เผื่อเป็นเพื่อนเล่น แล้วเราก็ตั้งใกล้ๆไอ้นั่นด้วย งั้นเราจะแบ่งพื้นที่แค่ประมาณไฟนี้แล้วกัน แล้วครึ่งนี้คือใครที่ใครไม่รู้ เรามานี่กำลังสร้างบ้านพอดีเลยไอ้หนุ่ม ขนลุกคักปูเอ้ย ต้องรีบเก็บแล้ว เราก็จะเอาวางไฟตรงนี้เยอะๆ แล้วก็ต่อไฟนี้ด้วย โอเค อืม เราจะหาตู้อีก หาตู้เยอะๆเลย แล้วก็กับข้าวด้วย อันนี้หยิบได้ไหมเออ หยิบได้ ต้องรีบเพราะว่ามันจะเวลาเราคิดว่าน่าจะใกล้หมดแล้วมั้ง ไฟมันเปิดมานานแล้ว มันก็กันได้อยู่ประมาณ งั้นเราคิดว่าแบ่ง แบ่งโซนนี้เดี๋ยวโซนนี้ไว้หาของกิน ตอกสดสด ต้องรีบเก็บแล้วครับ เราคิดว่าน่าจะอีกหนึ่งนาทีน่าจะปิดนะ แล้วก็จะหมุนมา ประมาณนี้ แต่เราไม่รู้จะออกจากห้างนี้ยังไง เพราะมันไม่มีวันออกเลยโอเค เอานี่ออกเดี๋ยวอันนี้มันแทบไม่ได้ใช้เลยเลย เพลงเริ่มช้าเราคิดว่าน่าจะเริ่มแล้ว ระวังว่าที่อื่นเดี๋ยวมันเกะกะ ไปหาทีวี อ๋อไม่ใช่ เอานี้ก็ได้ อันนี้ดูดีอยู่ มันกว้างด้วย งั้นเราทำเป็นแนวนอนดีไหม อืม ไม่อะ มาเราจะวางไว้ตรงนี้ อืม ดี อันนี้ก็ดี เราต้องรีบจัดแล้ว จนกว่าเวลามันจะหมด แต่เราคิดว่าน่าจะผ่านไปหนึ่งนาที ใช่ น่าจะสองนาทีแล้ว วันนี้มีโต๊ะด้วย เราอยากให้มันหมุนอะ หมุนยังไงเราไม่รู้ มั้ง วันนี้มั้ง เอ้ย มันก็กันได้อยู่นะ เราต้องเอา โอ้ อันนี้ อันนี้ดี อันนี้ดี เดี๋ยวขอเวลาจัดบ้านแป๊บหนึ่ง แต่ที่เราสงสัยคือไอ้นั่นมัน มันไม่เดินไปไหนเลย แต่เราคิดว่าน่าจะไม่มีตัวอะไรมั้ง เราน่าจะนั่งกลัว I played this game before ก็จะสร้างบ้านไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จ เอานี่ดีไหม แต่ที่เราตกใจคือไฟมันปิดแล้วมันตกใจ เราไม่ได้ตกใจสโตโซเฮาก็ไม่ดูบายรีพีทอะไรก็ไม่รู้ วางได้ไหมวางไม่ได้ ตรงนี้วางได้ มันเกะกะ แต่ก็วางไปก่อนมันจะได้เป็นเฟอร์นิเจอร์ ตรงนี้ก็ได้ มันมีบันไดไปข้างบนอีก แล้วก็จะหาไฟไปเรื่อยๆ งั้นเราจะสร้างข้างบนหาบันได ขโมยบันไดชาวช่องเขา หกสิบแล้วเดี๋ยวเราหาของกิน บริโภค มันไม่แทบไม่ได้ช่วยเลยเลย กินแค่นี้ด้วย โอเคเราไปดูตรงนั้นดีกว่าโอ้ตรงนี้มีไฟด้วย ขอหน่อย แล้วเราจะขอใครเพราะเราหยิบไปมันก็ไม่เห็นมีใครบอกเอ้ยอย่านะอย่านะไม่มันก็ไม่เห็นมี โอเคเราจะเอาไฟจากไหนอีกดีเอาเนี่ย จะมีไว้เพื่ออะไรตรงนี้ แต่เรางงนะไฟมันปิดได้ไง วางไว้สองที่ ก็สว่างดี เราไปหาไฟเพิ่มเดี๋ยว ตอนที่เรากำลังสร้างบ้านเราเห็นมันมีไฟ ตรงนี้มีบันได เราจะวางวางไว้เดี๋ยวไม่ เราจะสร้างบ้านไปเรื่อยๆ เป็นบ้านสองชั้นก็พอ ไม่ บ้านสามชั้น แล้ว แล้วก็วางไปเรื่อยๆดิ เรากำลังนึกอยู่ว่าจะทำไง เราต้องหาบันไดเพิ่ม เนี่ยบันไดไม่ใช่ ตรงนี้ว่างเลยอะ เรา ไม่รู้อะ เราวางไว้ก่อนเดี๋ยว เรารู้ละ เรา เราตูปิดเองเพราะว่าเราไม่รู้มันหมุนได้ แล้วก็จะ สร้างบ้านตรงนี้ โอเค เว้ย ตรงข้างล่างแล้วก็เอาไว้ทำอะไรเล่นๆข้างบนไว้ดู ดูวิว วันนี้วัน วันที่ วัน ไม่ใช่วันที่วัน วันนี้วันศุกร์ แล้วก็ต่อไปวันศุกร์เสาร์ วันเสาร์ แล้วก็จะหาบันไดอีก ทำไมมันแดงๆอ่ะ อ๋อ พิซซ่า ขโมยได้ ไม่ใช่ดิ เราจะวางไว้ ต้องทำไมมันอยู่บนอากาศอะเราจะเก็บ ขโมยไปเรื่อยๆ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือของกิน แล้วก็ความปลอดภัย เราอ๋ออยู่บ้านเราอยู่นี่ งั้นเราจะวางสัญญาณไว้ด้วยว่าตรงไหนคือบ้านเรา ตรงนี้ก็จะเชื่อม เชื่อมเป็นบ้านที่สอง ไอไอตัวนี้มันก็ไม่แทบไม่ได้ทำอะไรเลย บันไดเราวางไว้ตรงไหนเนาะ แต่เราก็วางดีเนาะ รู้มันวางไว้เอง หรือว่านี่ไม่ใช่บ้านเรา บ้านเราดิ เข้ามาได้เลย โอเค เราจะไม่เสียเวลา เราจะทำอะไรไปเรื่อยๆ บันไดเรา อ๋อเนี่ย บันไดเราอยู่นี่ ตรงนี้ก็จะอันตรายนิดนึง งั้นเราทำไฟไปวันนี้ต่อ เอาไฟหล่น เข้าบ้านใหม่ ปุ๊บ โอเค เรารู้สึกว่าตอนนี้มันกำลังประมาณตีสามมั้ง อืม มีคนอยู่ตรงนั้นด้วย เอ๊ะ ติดได้ มันจะขึ้นไปยังไง ไม่รู้ อุ้ย เนี่ย เราชอบตกใจเพราะไฟมันเปิด เสา แต่เรางงนะทำไมเสียงเพลงมันเหมือนเดิม ตืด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  เอ่อ เราเอาอะไรเป็นบันได เอาเตียงเถอะ เพราะยังไงอะ เราไม่รู้จะเอายังไง ตอนนี้ถ้าความหิวเราเหลือประมาณ หกสิบ ห้าสิบ เราจะหาของกิน ตอนนี้เราหาของกินก่อน เพราะเราได้เรียนรู้แล้วว่าเวลาเปิดห้างมันนานมาก มันก็นานเดี๋ยวมันก็หาลูกค้าเดินไปเดินมา หาไฟเยอะๆ แต่มันเก็บไม่ได้ นี่พิซซ่า กินหมดแล้วไม่ทิ้งอีก ไอ เอ่มฮัลโหล อืม ตู้เย็น เพื่ออะไร นี่กินหมดอีก หรือว่าเรามาดูอันเดิม แล้วเอาอันนี้เป็นบันไดเดี๋ยว แล้วบ้านเราอยู่ไหนเนี่ย เราเดินมาไกลแล้วเนี่ย ไม่ใช่เราหลงเราหาบ้านตัวเองไม่เจอนะ เราหาบ้านตัวเองไปหนึ่ง เราหาเจอแล้ว ถ้ามันมีสัตว์ประหลาดตัวไหนอยู่ตรงนี้ เราก็จะจำได้ว่ามันอยู่นี่ โอเคบ้านเราอยู่นี่ ไม่ได้ตกใจ ไปเดี๋ยว โอ้ไปดิ เอ้ย แล้วบันไดมันก็มีจริง มีเอง เราวางไว้ ไม่ใช่นี่ ว่าวันนี้มันก็ดีนะ เอาวันนี้ เอ้ย ไม่ใช่ วันนี้ วางไว้ เอ้ยได้ไหม เอ้ย แล้วก็กระโดด นี่ บ้านใครไม่รู้อีกแล้ว ที่เราจะมาบ้านใครไม่ได้ เอ้ย มีรูอ่ะ เรือเรือ แล้วก็จะขอให้ ให้ให้ อีพีหน้าคอยดูแล้วกัน บ๊ายบาย